ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย ได้โปรดเถอะปล่อยพวกเราขึ้นไปข้างบนเถอะ คุณตำรวจรู้ไหมว่าข้างล่างเนี่ยฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่มันกำลังจะจู่โจมพวกผมอยู่นะ ใช่ค่ะ ปล่อยพวกเราไปเถอะพวกเราจะขึ้นไปหาครอบครัวเราจะกลับบ้านกันแล้วใจเย็นๆก่อนนะ ทางที่ดีนะคุณควรลงไปข้างล่าง เพราะว่าข้างบนนี้น่ะ ฝูงซอมบี้เยอะขวางข้างล่างนะ ไม่เชื่อหรอกค่ะ ปล่อยค่ะ โอ้โห ทุกคน จังหวะนี้สถานีรถไฟใต้ดินของเฮามีฝูงซอมบี้ออกอาละวาดเพื่อที่สิฆ่าทุกคนให้กลายเป็นซอมบี้กันหมดและบองเนี่ยก็มีคนที่สิพยายามขึ้นไปข้างเทิงเพราะว่าข้างเทิงเนี่ยเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด แต่ว่าทางการตำรวจบอกว่าข้างเทิงเนี่ยเป็นจุดที่อันตรายที่สุดอ้าวเราจะเอาจังใดกันแน่ เออ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Escape the subway นั่นเอง เย้ในได้ครั้งนี้ครับทุกคน ผมจะพาทุกคนหาทางออกจากสถานีรถไฟใต้ดิน โดยหลีกเลี่ยงจากฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่ที่กำลังมุ่งหน้ามาฆ่าเฮาครับ ในการที่เฮาสิบ่ให้เป็นการซอมบี้หรือบ่ให้ตัวเฮาเป็นซอมบี้ก็คือเฮาอย่าให้ซอมบี้เขามากัดเฮาเด็ดขาด และในครั้งนี้ทางที่ดีที่สุดก็คือ อือหือ จะไปทางไหนแล้วเนี่ย ทางที่ดีที่สุดนะนะ ลงไปด้านล่างจะดีกว่าด้านบน เพราะว่าด้านบนน่าจะเห็นได้ว่าทางการตำรวจบอกเลยว่า ห้ามขึ้นไปข้างบน เพราะข้างบนมีซอมบี้มากกว่าข้างล่าง แต่ว่าประชากรพวกนั้นน่ะสิ ไม่เชื่อหรอกค่ะ คุณตำรวจโกหกพวกเรา คุณตำรวจกะจะให้พวกเราตายงั้นเหรอ ผมไม่ยอมนะ ผมจะประท้วง อือหือ จังหวะนี้ โอเคชาสันเข้าลงไปตารางกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นบันไดเลื่อนครับทุกคน โอ้โห แน่ใจว่าได้บันไดเลื่อน เหมือนเขาไถลงเองล่ะ เอาละจังหวะนี้ครับทุกคนเขาลงมาหมองสถานีรถไฟใต้ดินเป็นที่เรียบร้อย แต่ท่านี้เขาจะต้องไป โอ้โห รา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 หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจวางอาวุธลงซะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะยิงแกตายแน่ โอ้โห จังหวะนี้ตำรวจทำการยิงซอมบี้ให้เฮาอยู่ครับ แล้วก็เลือดซอมบี้นี่บ่ได้เป็นสีแดงแท้แน่นอน เป็นสีเขียว อี เฮาอย่าถึกเด็ดขาดบ่งั้นแล้วก็เฮาติดเชื้อแท้แน่นอนอะจืบอะจืบข้ามไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบโดน เกือบโดน โอเค หาทางเทียเวลาเฮาเล่นเนี่ยหมู่ก็ต้องมีการท้าพร้อมถึงสิเป็นหม่องที่จังได๋วะถึงสิเป็นคนที่บ่ได้รู้จักเนาะครับเนาะเออเห็นบ่เขายังมีการท้าอ้าวก็พวกเราเพื่อนกันนี่ อื้อหือแต่ว่าทางเนี่ย ไปบ่ได้อะทุกคน รู้สึกว่าเป็นทางกันนะ ทางนี้มันไปไม่ได้ใช้งานไม่ได้ หลังจากที่ซอมบี้ระบาดมาแล้วนะ ตรงเนี้ยระบบไฟฟ้ามันขัดข้องทุกอย่างเลย เพราะซอมบี้เนี่ยมันพังหมดเลย ในทางที่แกจะออกจากนี่ไปได้นู่นเลย อื้อหือห้องแคชเชียร์เหรอ เข้าไปดูเลยแล้วกันอาจืบโอ้โห นอนตายอย่างอนาถคุณตำรวจสุดยอดมากเอ้ย ไปเลยละกันไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์อะไรโอเคจังหวะนี้เขาขอจุด save ก่อนเลยแล้วเขาก็ฟ้าวเข้าไปตรงนี้ครับทุกคนตรงนี้จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เขาสิสามารถฝ่าฟันไปหม่องอื่นได้โดยที่เขาบ่ต้องไปเย้ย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 ตกเกือบตกเกือบตกอึ๊บ ชวบโอเคเรียบร้อย หม่องนี้น่าจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงออกจากหม่องฝั่งพู้นครับเพราะว่าฝั่งพู้นเขาเข้าบ่ได้อันนี้จะเป็นทางลัดนะคิดว่าเอาละหลังจากนั้นเราข้ามกระแสไฟฟ้าก่อนครับทุกคนกระแสไฟฟ้านี่บอกเลยโคตรอันตรายโดนที่นี่มีน็อกแท้แน่นอนเอาละเข้าจุด save ไปก่อนเลยและจังหวะนี้ครับทุกคนการ obby ก็ยังบ่จบเพียงเท่านี้ รู้สึกว่าหม่องเนี่ยจะเป็นคานเหล็กนะเออแล้วก็ข้างล่างเฮาเฮ้ย อืมน้ำมันตกลงมานี่แล้วก็เราจะกินกระหน่ำกินมันอย่างอร่อยอร่อยเนื้อของมันคงจะอร่อยไม่ใช่เบานะลูกพี่โอ้โหอย่าไปกินผมเลยผมไม่อร่อยตามมันไป ฮะแล้วชิ เออโอ้ my god อืมอร่อยนะแต่เค็มไปนิดนึงโอ้เจอสองสาวกินมันเลยละกันงาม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  มันกินพัวไปแล้วจังหวะนี้อย่าให้มันกินเราอีกเป็นรอบที่สองไม่อย่างนั้นแล้วก็ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราก็ไม่ผ่านและไม่สามารถที่จะออกจากสถานีรถไฟนี้ไม่ได้โอ้ my god เอ้ยอันอยู่นั่นฆ่ามันเอ้ยโอ้ my god อย่าฆ่าผมเออ อย่าให้ตกเด็ดขาดนะครับจังหวะนี้ใจเย็นๆที่รัก ใจเย็นๆที่รักโอ้ยเพื่อนโอ้ย มันสุกผมทำไมอ่ะ เล่นนำกันก็มันว่าสิดีนะ ทางที่ดีคือมันมีการแบบ จังไหนวะ ทางที่ดีเฮาอย่าไปใกล้หมู่อ่ะบ่งั้นหมู่มันสิซุกเฮาลงได้เพราะว่ามันแบบ เออมีการแบบเตาะๆกันได้จนเฮ็ดให้เฮาล้มแล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้คือ โอ้ทุกคนโอเคเรียบร้อยและตอนนี้เฮาก็ลงมาสถานีรถไฟใต้ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ย เฮาต้องทำการ obby ไป นี่เป็นเศษชิ้นเนื้อของมนุษย์ที่โดนซอมบี้กินเอื้อ ชะฮึบโอ้โห มันเล็กขนาดนี้คือบ่เอาไม้จิ้มแข้วมาเฮ็ดโลด <laughs> มันสิผ่านได้บ่เนี่ยหรือเหอทุกคนที่เป็นภาพซอมบี้กำลังกินมนุษย์อะทุกคนน่ากลัวมากอึ๊บ อึ๊บอันนี้เป็นเศษชิ้นเนื้อมนุษย์ที่ทำการแบบซอมบี้กินไปแล้ว อุ้ยเกือบนะ ฮึบโอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนเย่เอาละ เข้ารถไฟกันดีกว่าครับรู้สึกว่ารถไฟเนี่ยมันก็ยังมีความเป็น obby ให้เราได้เล่นพร้อมอะทุกคนแล้วก็มีพวกน้ำเขียวๆเป็นน้ำของซอมบี้ ที่มันกระจัดกระจายอยู่ในรถไฟฉะนั้นในการที่เราสิผ่านเออโอ้ย ยากอยู่ยากอยู่ เอาละมาเริ่มต้นใหม่นะทุกคนในการนี้ให้หมู่ไปก่อนเลยจังหวะนี้โอ้ย <laughs> ยามไหนยามนั้นเลยเพื่อนไปก่อนเพื่อน เดี๋ยวก็ว่าจะผลักอีกละ โอ้ฉันไปก่อนอยู่แล้วค่ะแต่นายน่ะห้ามมาผลักฉันก็แล้วกันเอาไปตีเรามาอยู่นะหนูไปแม่ สิโอกาสที่สู้เขาได้มีไงหายเอ้ย เอ้ย เออตายสอง ฮึบ จังหวะนี้จังหวะนี้เออ เออเออเรียบร้อยครับทุกคนเย่ เอาละออกนอกรถไฟแล้วไปเจอกับเสมหะของซอมบี้เอียน่าเกลียดที่สุดเลย และทางดีๆเฮาอย่าไปซูนมันเด็ดขาดเออสเวตสเวตออมไปเลยนะฮะและจุดเนี่ยใครที่เป็นคนอ้วนแล้วก็บอกเลยเข้ามาไม่ได้เด็ดขาดเอาละมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมเธอทำการขึ้นไปข้างบนซะข้างบนเหรอ เงยขึ้นไปดูนะฮะทุกคนเอาละเฮาก่อนที่เขามาห้องนี้ครับห้องนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องบันไดแต่บ่เป็นบันไดธรรมดาเป็นบันไดที่มีเสมหะของซอมบี้พร้อมรู้สึกว่าจะเป็นน้ำเหลืองนะอีบอกมาแล้วโคตรคิงลุกเลยครับทุกคนเอาละทำการขึ้นไปข้างเทิงก่อนรู้สึกว่าข้างเทิงมันจะมีการออปปี้ที่เพิ่มขึ้นและนี่มันเงาอย่างนี้ เชดอ๋อเงาอันนี้ เงาอะไรอ่ะอ๋อเห็นดีครับทุกคนเป็นเงาซอมบี้ที่ตายอยู่ข้างบันได ชวบเออ เอาละเข้าห้องนี้กันครับรู้สึกว่าห้องนี้ไม่ใช่เป็นห้องเอ่อรถไฟ เอ่อชั้นใต้ดินชั้นที่สอง แล้วเราก็ทำการขึ้นรถไฟก่อนเลยแล้วก็หมองเนี่ยมันอาจจะมีพวกตู้กดน้ำเปล่าน้ำโค้กพร้อมใครอยากกินก็สามารถกดได้เออใครหิวน้ำเนาะระหว่างทางก็สามารถมากดได้เลยเอาละขึ้นรถไฟกันดีกว่าครับเย้ยูฮู เอาละเรียบร้อยแล้วจากเขามาในรถไฟก็ทำการแบบอย่าให้ซูนน้ำอันนี้คือเก่า เออคอยใจไปเลยครับชแวบชแวบชแวบขั้นผาดมากแล้วก็เอาจริงเรื่องออปปี้ดีเป็นออปปี้ที่ง่ายมากๆเลยแต่ว่าขอเสียคือเขาต้องควบคุมดีๆกะระยะทางดีๆอย่าให้ถือเด็ดขาด เนี่ยที่จริงมันก็ง่ายๆอยู่ครับทุกคนแต่ว่ามันอาจจะบังคับบ่ดีเนาะ เออเอาละทำการ เอ่อซอกแซกซอกแซกไปตามพื้นที่ต่างๆแคบๆนะครับเนาะชวบ ชวบเออเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ เกือบเป็นผัดลงสีเขียวอันนี้ เอาละหลังจากนั้นครับทุกคนโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ยนายเห็นนั่นไหมน่ะโอ้โหมันโหดร้ายใช่ไหมถ้านายไม่อยากเป็นแบบนั้นแล้วก็รีบหนีไปไม่ต้องห่วงฉันโอเค เห็นความโชคร้ายของตำรวจแล้วแล้วนี่อะไรอ่ะโอ้โห เป็นรถไฟ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือความเอียง เฮ้ยอะไรเนี่ยและนี่คืออะไรอ่ะน้ำน้ำหรือเปล่าไม่รู้ว่าน้ำอย่างนะเอาละออกจากรถไฟก่อนครับทุกคนและตอนเนี้ยก็ทำการออปปีเตอร์เชี่ยอุ้ยอุ้ย โห รางรถไฟขาดว่ะเออสุดยอดน่ากลัวมากและนี่มันลูกกระตาเฮียมันดีมคอเลยอ่ะ เออบ่เป็นอย่างที่ต้องที่ต้องมาสนใจ สิ่งที่เขาสนใจที่สุดตอนนี้คือเข้าปากซอมบี้ไปก่อนเลย <laughs> แล้วก็ภายในปากซอมบี้ก็จะมีพวกรถไฟต่างๆโบกี้ต่างๆนะครับเนาะที่ซอมบี้ขนาดใหญ่นี่มันกินครับทุกคนบอกเลยว่ามันอร่อยตรงไหนนะไม่ทราบนะฮะ ชเวบอึ๊บ สงสัยสีแสบของมันล่ะเพราะว่ารถไฟนั้นมีความกรอบนะครับเนาะเออตายแล้ว อึบจังหวะนี้จังหวะนี้เออ เออนี่คงจะเป็นผู้โชคร้ายสินะที่โดนไอ้ซอมบี้ยักษ์ตัวนี้กินเอาละเข้าไปในโครงกระดูกของซอมบี้ตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าโครงกระดูกแน่นะวิทำไมมันสับไปสับมาขนาดนี้เนี่ย แต่เป็นสิ่งที่ไม่เราไม่ต้องสนใจสิ่งที่ทำก็คือฝ้าวนี้ครับทุกคนตอนนี้ชูเอฟอึบ อึบเออ เออเออเรียบร้อยผ่านโซนกระดูกไปเป็นที่เรียบร้อยเป็นโซนที่ผมบ่มักเลยมองนี้เด้อมันต้องมาลุ้นนะทุกคนว่ามันสิผ่านไปได้หม่องใดเอาง่ายๆมองมุมเนี่ยเหมือน Squid Game เลยทุก map ทุก map ใน Roblox ต้องมีอ่ะเออ map นี่เออถืออยู่วะฮู้เอาละและอันต่อไปจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากอันกลางใช่ไหมไม่ใช่ โอเคผมรู้สเต็ปแล้วในการที่สิพิสูจน์ได้ว่า เอ่อแท่นอันใดสามารถเคลื่อนที่ไปได้มาแท่นนี้ไม่ใช่นะฮะเขามาลุ่นมาต่อต่อมองนี้ อันนี้โมแมน ขั้นขาซุปไปยังซีโมแมนครับทุกคนเอออันนี้โมแมน อันกลางก็แมนเคยผ่านมาแล้วอันนี้ต้องแมนแท้แน่นอนเออนี่แหละคือพิสูจน์ คือการพิสูจน์นะฮะเขาต้องมาแตะแตะบางนี้อันนี้มันลุบลุบลง ชเวฟอันนี้มันบออันนี้บอแมนครับทุกคนอันสุดท้ายหนีแมนเลย เออนี่ละทุกคนใครอยากเรียนเกาะใส่สเต็ปผมได้หรืออาจจะมีมาก่อนผมวะ อันนี้แมนครับทุกคนโอเค ไปเลยเย่เอาละและจุดนี้ก็เป็นจุดทางออกใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่แต่เป็น อือหือรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบห้องใต้ดินที่มันลึกที่สุดอะ โอเคมาทำการไต่ขึ้นไปก่อนเลยข้างเทิงรู้สึกว่าข้างเทิงมันจะเป็นทางออกอย่างแท้จริงนะ ชวิบอึบอึบกระโดดไปได้อะเออกระโดดได้อยู่ชวบชวบ ชวบเออใครที่เล่นแบบนี้ชินแล้วก็อย่าประมาทได้
ไผที่เล่นแบบนี้ชินแล้วก็อย่าประมาทอย่าประมาท
อย่าประมาท <laughs> เจ้าของบัตรตายโหอะไรวะเนี่ยชีวิตอย่าประมาทนะครับผมชีวิตอย่าประมาทกระโดดขึ้นไปก่อนเลยอะจึ๊บอะจึ๊บ อะจึ๊บอะจึ๊บเออเรียบร้อยอะจึ๊บวู้และแล้วก็เข้าถึงจุดด้านบนและจุดด้านบนก็ว่าท่านจบเกี่ยวกับการออปปี้มีการออปปี้คือเก่าและนี่คือสเลดแบบยืดได้เออโดนสเลดมันไปทีนึง ถือจะเป็นสเลดมาโหลดวะบยานขอมาแบบเต็มๆเน้นๆ อึ๊บโอ้โหท้าทายมากนักใช่ไหมเอาไปกินเลยเหี้ย บอกมาเหล่าขมคอ เอาละมาต่อครับทุกคนมาต่อชวบต้องใจเย็นนะต้องใจเย็นๆโอ้ยประจำประจำ ยาฮุบอะชอบอ่ะเฮ้ยเชโอ้เอ้ยนะอีหยังวะ สิฮอดหม้องนี้แล้วยังมาตายเซ้ยอยู่ กูเงิดคักจานี้เด้อขั้นตัดจานี้เด้อเออเรียบร้อย เอาละทุกคนและตอนนี้เราก็สามารถผ่านสเลดของซอมบี้ได้เป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้เราก็ทำการออกมาข้างนอกครับ รู้สึกว่าตอนเนี้ยเราออกมาจากชั้นใต้ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนเย้และนี่คืออะไรอะ อะไรอะสีชมพูอะ อ๋อรถยาวาเด้อ เฮ้ย อ๋อก็คือเฮาต้องขี่รถมอเออมอเตอร์ไซค์ไปนะเฮาต้องขี่รถกลับมาเอ้าแย่งเฮาเสยสู่กูเงิดคักฮ่า ได้ก่อนนะได้ก่อนใครมาช้าก็อดได้ไปเลยฮ่า น้อยขั้นใดก็ฟ้าวไปฉันจะได้เอาน้ำ เออไป บึงมันคิดสิเอาสองคนเลยติวะฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาละกดไปก่อนนะทุกคนแล้วก็ขึ้นรถไปเลยเอาละตอนนี้เขาก็ต้องทำการหนีออกจากสถานีรถไฟอยู่ครับทุกคน บอกเลยว่าเฮาสิบ่มาใช้บริการนี้เด็ดขาด นี่ละนี่ละจุดจุดจุดที่ผมบ่ค่อยมักที่สุดครับทุกคนก็จุดนี้แหละอึบอึบ อือยายูฮู วิวโอ้ยอิหยังวะ มันมาตันทางเพื่ออะไรเอาละทำการสไลด์ไปเลยครับทุกคนเย่ยูฮู โอ้โห บอกเลยว่ามันบังคับยากอยู่นะเอ่อบริเวณหม่องนี้ครับทุกคนขั้นภัยใดมาลองเล่นอ่ะบอกเลยว่ามันจะบังคับยากสุดแต่ว่าเฮาสิบ่ยอมแพ้เด็ดขาด นี่เล่นมาหลายตาแล้วต้องผ่านแล้ววะอืมนั่งก่อนนั่งก่อนอะชึบ มาเขาต้องการระยะดีๆใจเย็นๆครับทุกคน คือเอาไม่เอาไม่รถมันหายไปบางคันนี้ <laughs> เอาละมาพร้อมลุยค่อยไปค่อยไปนะฮะเบิ่งมันตันทางเขาเบิ่งมันตันทางเขา เออเรียบร้อยเรียบร้อยอย่าตกอย่าตกโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ลุ้นที่ลุ้นระทึก อือหือจังหวะนี้จังหวะนี้เพื่อนโอ้โห เห็นชะตากรรมอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาต้องคำถามเรียวก่อนครับทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นชืบ <laughs> เพื่อนอย่าพึ่งใจผมผมผมสิเลี้ยวรถเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะใจเย็นนะ ก็ใจเย็นๆนะชีวิตปีแค่ครั้งเดียวนะ อ่านไปไปแหละเอาต่อไปทางนี้ โอ้โห สู้หนีก็ได้อ่ะทุกคนมันเป็นอย่างวะอ๋อมือซอมบี้ โอ้ได้เล่นใหม่อีกแล้ว ลุ้นจุดที่ลุ้นในวันที่ดื้อจุดที่ลุ้นนี่ค่อยไปค่อยไปครับ ค่อยๆไปอ้า ไม่จริงตายอีกแล้ว อืมสวยอยู่และนี่มันบังเพื่ออะไร บังเหรอบังเหรอฮ่า เชียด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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โหไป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 โอเคอุตส่าห์ข้ามมานี่แล้วครับทุกคนเข้าใจเย็นๆจังหวะนี้จังหวะนี้บอกเลยมันกว่าจะข้ามมาได้ตายเย่ยู แล้วก็ระวังนี่ด้วย ระวังระวังเราโอ้โห ทุกคน ตายอีกแล้วเฮ้ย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 โอ้ my god หยุดหยุดอุ้ยอู้อู้เฮ้ยเกือบจะได้กินมันแล้วเชียวอืมอืมใจเย็นใจเย็นใจเย็นมามาสิฉันจะกินแกอ่า เฮ้ยไม่มีทางอุตส่าห์ลงมาถึงนี่แล้วจะไม่เริ่มต้นใหม่เด็ดขาดมันบังคับยากรู้ไหม อืมมันดักหน้ามันดักกลางเลยเหรออืมฉันดักกลางนะนะเออแกฉันหิวไม่มีทางเย้เอ้ยโอ้ย ไม่ผ่านอีกแล้วจังหวะนี้พร้อมนะ ยังหวังว่าขอให้ผ่านเย้โอ้ย มันเป็นอย่างที่ผ่านวาดานนี่สงสัยมาโดดแล้วนะจุดที่ลุ้นและจุดที่รอคอยมาฮ่าจังหวะนี้แกจะตายอีกแน่นอนบอกเลยฮ่าแกจะได้อีกสิบรอบไม่มีทาง ไม่มีทางเย้ยูฮู โอ้โห ฉันจะผ่านไอ้พวกนั้นมาได้ แต่มันก็ยังคงเหลือมือสินะ อย่านะเชี่ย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 ใจเย็นใจเย็น ถอยก่อนถอยก่อนเออ จังหวะนี้เป็นจุดที่ตรึงเครียดสถานการณ์ตึงเครียดมันอยู่ฝ่าไปอย่างนั้นฮะ เออถอยไปถอยไปค่อยๆค่อยๆเลี้ยวเลี้ยว กูสิย่างลงไป ทุกคน ใกล้สิฮอดแล้วทุกคนทุกคน อุ้ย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  เออเรียบร้อยเย้วู้เอาละทุกคนถึงแล้ว อ่าเรียบร้อยเย้ สำหรับแมปนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนเฮาก็เข้าสู่จุดเส้นชัยและนี่ก็คือบ้านเฮาครับโอ้โห บอกเลยว่า สุดยอดระยะทางมื้อนี้โซ่สิผ่านมากๆเลย ผมบอกเลยว่าผมเล่น ยี่สิบตาดีบ่ดีสามสิบตาส่วนที่ผ่านเพราะว่าหม้องเนี่ยเป็นจุดที่ยากที่สุดก็คือเราต้องมาเร่งเครื่องยนต์เราต้องมาควบคุมเครื่องยนต์ให้มันดีๆเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยรถยนต์เราเนี่ยมันไปบักแฮงครับทุกคนแบบไปแว่นแว่นหาลางเที่ยก็ตกลงหม้องนี้ตกลงนี่บ่พอเราต้องมาหลีกเลี่ยงซอมบี้แล้วก็มือซอมบี้พร้อมโอ้โหบอกเลยว่าด่านนี้ด่านจะจบเกมเนี่ยโคตรยาก ฮู้และแล้วเราก็สามารถรอดออกมาจากรถไฟใต้ดินหนีจากซอมบี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วครับทุกคนเย้ โอเคสำหรับแป๊บนี้ก็สิประมาณนี้ครับบ่ได้มีหยังมากมายเป็นแค่การหนีซอมบี้อยู่รถไฟใต้ดินนะครับเนาะผมบอกเลยว่าไผมาเล่นเนี่ยจะต้องหัวร้อนกับหม้องนี้แท้แน่นอนเออสำหรับมื้อนี้พอก่อนก็แล้วกันคันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe นั่นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้าครับสำหรับมื้อนี้ผมและเกม Roblox ได้แป๊บของ Escape the Subway ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับเย้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวผมลองไปหมอนี่ซิมันจะตายอีกไหม ไม่ตายนะฮะทุกคน นี่ละผมโคตรเกลียดตรงนี้เลยอ่ะทุกคนโซสิพานเอาไปเอามาก็เออก็สิ้นสุดเกมแล้ว บอกเลยว่าโคตรยากทุกคน นี่ผมไม่ชอบอันนี้มากเลยเฮ้ยน่าจะกลับมาอะไรอีกอ่ะหนีรอดมาได้แล้วไม่ใช่เหรือแล้วกลับมาอะไร กลับมาดูความหายนะของแกนะสิเหลือแต่มือตัวไปไหน แตะดิ <laughs> แตะตายครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เย้